สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Winner Racing นะครับเดี๋ยววันนี้มาให้ดู เสื้อฝาเวฟ 110i นะครับ สเต็ป58 มิลชัก 5 ก้านไว100วาล์ว29 25 นะครับ อันนี้เป็นบูชปลายก้านที่ลูกค้าสั่งแยกนะครับมันเป็นทองเหลืองนะครับ กับ จิกร่องน้ำมันไว้ข้างในแล้วก็ลูกค้าสั่งเจาะรูก็โอเคเจาะเพิ่มมาให้นะครับก็มี ฝาวาล์วลูกค้าพอกตรงนี้เพิ่มนะครับ นี่นะครับ จากเดิมเราก็พอกเพิ่มไปนี่นะครับ แล้วก็ทำเป็นหลอดตรงเจาะรูเทียนใหม่ นี่นะครับ ก็ นี่เลย เป็นหลอดตรงนะครับ นี่ครับผม นี่ก็ลูกค้าไปเก็บต่อได้เลยนะครับ พอดมาเดิมๆนะครับผม แล้วก็ลูกค้าส่งค้อนวาล์วแคมอะไรมาให้วัดเลยนะครับ เราก็จัดการไปให้แล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับถ้า ดอกวาล์วมันแน่นเกิน ให้ลูกค้าทำการใช้กระดาษทรายเบอร์350ขัดตรงปลายดอกนะครับ มันก็จะลื่นนะครับ อย่าไปใช้ reamer นะครับเดี๋ยวมันจะหลวม ปอก อันนี้เป็นปอก61มิลนะครับ ก็คว้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ ใช้ลูกสูบของ LHK นะครับ ก็อันนี้กำลังจะแพ็คส่งนะครับ หัวลูกก็ ทรงยอดฮิตนะครับจะเป็นทรงอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ หลบวาล์วให้เรียบร้อย โอเคก็ถ้าลูกค้าสนใจส่งมาทำ ติดต่อได้ทางเพจนะครับหรือว่า 087-665-1205 นะครับ โอเคครับ